โอเคผม Sunlala แล้ววันนี้เรามาอยู่ใน map Anime Saga ซึ่งวันนี้พี่จะมาเล่น map นี้คร่าวๆว่ามันมีระบบอะไรบ้าง ถ้าคุณกำลังต้องการเว็บเติม Robux ที่รวดเร็วปลอดภัยไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลมาทางนี้เลย FZ Shop มีบริการเติม Robux บริการ gift game pass map ต่างๆอาทิเช่น Blue Lock Rivals Blox Fruits Anime Rangers X Anime Vanguard และยังมีบริการรับฟาร์ม map อื่นๆ อีกมากมาย ครบจบเรื่อง Roblox ต้อง FZ Shop แล้วถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ description เลยนะครับผมยูสุบักบริการรับเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass และบริการรับกด game pass ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits Anime Rangers X Arise Crossover Blue Lock Rivals และอื่นๆอีกมากมาย ลิงก์เพจอยู่ใต้ description เลยนะครับผม อย่างแรกเลยดูที่หน้า ยู ไอ ทางด้านซ้ายตรงนี้ได้เลยนะ คือไปที่ Unit ตรงนี้ เห็นไหม จะคล้ายๆกับแนวเอ่อ Anime Tower Defense แต่ว่ามันจะไม่ใช่แนว Tower Defense นะ มันจะเป็นแนวเอ่อต่อสู้ลง dungeon สุ่มอนิเมะประมาณนี้ ซึ่งตู้อนิเมะตอนนี้ก็ นี่ ตรงนี้เลย อ่า จะเป็นโดมะ จากเรื่อง Demon Slayer โอ้มันทำโมเดลสวยเหมือนกันนะเนี่ย ก็ประมาณนี้เลย เขายังไม่ได้เอาเข้ามาเยอะ เพราะว่าอยู่ในช่วง Early Access ด้วยไง อ่า มีซิดด้วยเนี่ย โอ้โห อยากได้ชิบหายเลยซิดเนี่ย สุ่มไม่ได้สักทีอ่ะ คือพี่เกลือมากนะดูสุ่มไป ร้อยยี่สิบ กว่า roll แล้วเนี่ย แล้วก็เรื่องระบบ ยู ไอ ทางนี้ ตรงนี้ก็ unit อย่างที่พี่บอกไปก็สามารถ sell สามารถ feed ได้ แต่มันไม่สามารถฟิลได้นะ ไม่สามารถเอาตัวละครมายัดใส่เวลได้ ไม่รู้ทำไมเขาอาจจะเอามาในอนาคตข้างหน้าแหละมั้ง ต่อไปก็เป็น Inventory นี่ตรงนี้เลย ประมาณนี้ ยู ไอ ก็ปกตินะ Area ประมาณนี้ แล้วก็ Play จะมีทั้งหมดเอ่อสามโหมดที่เราเล่นอยู่นะตอนนี้ Story Raid แล้วก็ Infinity อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ shop ต่าง shop ของต่างๆ นี่ Bundle อะไรนะมันจะมีแค่ทั้งหมดตอนนี้ที่เป็น game pass อาจจะมี วี ไอ พี กับอ่า Extra Unit Storage เนี่ย มีแค่นี้เลย แล้วอย่างต่อไปจะเป็นถ้าเกิดเกมเปิดแล้วควรจะไปไหนดีนะ อย่างแรกเลยถ้าถ้าเกมเปิดมันน่าจะมีโค้ดมาให้ก็มาที่ free lane เลยตรงนี้เลย นี่มันจะเป็นที่ใส่โค้ดใส่ได้เลย อ่า ต่อไปจะเป็นนี่ trade reroll อ่าเกมลง dungeon แต่ไม่ไม่มี trade reroll นี่สามารถ trade reroll ให้ตัวละครได้ นี่ เปอร์เซ็นต์ก็ประมาณนี้เลยนี่เปอร์เซ็นต์นี่สามารถกดคลิกดูได้นะว่ามันมีแบบว่า stat อะไรบ้าง ดูสิ ศูนย์จุดหนึ่ง น่าจะตึงน่าดู โอเค ต่อไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น stat reroll ประมาณนี้เลยคร่าวๆ อ่า สามารถ reroll ได้ นี่ปึ๊บ โอ้โหบีลบ แล้วก็ เอ เอฟ เค ตรงนี้ได้เลยถ้าใครจะมา เอ เอฟ เค นะถูมันทำสวยเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็มีโปรไฟล์แบบโปรไฟล์เราอย่างเงี้ย มี title ฉายา แล้วก็ quest daily quest อ่ารายสัปดาห์ แล้วก็ quest infinite ประมาณนี้ ตรงไหนอีกนะ แล้วก็จะมีนี่ ถ้าเกิดเราเลเวลเลื่อนน่ะ มันสามารถมาคุยกับ เอ่อ มันชื่ออะไรวะ คาตาคุริ เออ คาตาคุริเนี่ย สามารถมาคุยได้เพื่อรับ เอ่อ reward เป็นการแบบปลดเลเวล นี่ตรงนี้เลย มีถึงเวลหนึ่งร้อย แล้วตรงนี้จะเป็น shop อ่า จะเป็นพวก เอ่อ item ต่างๆ แล้วก็ของ craft evo ประมาณนี้ อันนี้ coming soon อยู่ไม่รู้ว่าคืออะไร ก็จะมีของแบบ up level ประมาณนี้เลย อันนี้จะเป็น emote ไม่รู้ว่า emote ตัวเนี้ยมันล็อกแล้วมันปลดล็อกยังไง หรือว่าต้องซื้อ game pass อย่างเดียว อันนี้พี่ไม่แน่ใจเลยนะ ต่อไปจะเป็น ตรงนี้จะเป็นของ craft เอาไว้ craft พวกเอาไว้ evo อย่างดาบนี่เอาไว้ evo ซิดนี่ นี่ตรงนี้เลย เยอะแยะ แล้วก็ตรงนี้ เป็นที่ evo นั่นเอง ตอนนี้พี่ยังไม่มี mythic เลยโคตรเกลือเลย มีแค่เนี้ย แค่เนี้ย มีแค่นี้เลย คือแม่งเกลือมาก เกมนี้แม่ง ไม่ให้กูเลยเนี่ย mythic แม่ง โอเค พูดมาเยอะแล้ว เดี๋ยวไปดู gameplay เลยดีกว่า นี่ แล้วก็ไปที่ story เดี๋ยวพี่จะลงด่านเอ่อนารูโตะแล้วกัน เอส ห้า Nightmare ไปเลย แค่นี้ก็น่าจะผ่าน แล้วสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมแต่ไม่มีเวลามานั่งฟาร์มผมขอแนะนำ ยู จี Phone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยน้องๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้น ยู จี Phone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์มือถือเครื่องนึงที่สามารถช่วยน้องๆอ่ะฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยเว้ยถึงแม้ว่าปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับน้องๆอ่ะที่กลัวแบตเสื่อมและไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ตราคาเริ่มต้นแค่วันละสิบบาท และตัวแพ็กเกจที่ผมอยากจะแนะนำก็คือ เอ็ม วี ไอ พี เว้ย ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคที่เขาให้มาสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น สาม เท่า แล้วใครสนใจจะดาวน์โหลด ยู จี Phone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปด้านล่างได้เลย โอเคก็เข้ามาใน map แล้วดูดิ มันจะเป็นตัวแบบนี้ให้เราเล่นเลยนะเนี่ย ดูสิ เป็นตัวแบบนี้แล้วก็ฟันฟันฟัน แล้วภาพสวยมากอะเดี๋ยวน้องดูดิ สามารถสวิตช์ได้นะกดตัว E ถ้าเล่นในคอม ไม่รู้ว่าโทรศัพท์มันจะกดตัวอะไร อันนี้ก็ต้องขอโทษด้วยนะ ต่อไปก็กดสตาร์ทเลยนะ กดดีๆนะ ระวังไปกดล็อบบี้นะมัน warp กลับล็อบบี้เลยนะ ถ้ากดล็อบบี้เนี่ย กดไปปุ๊บ อ่า บอลเอ่อ มอนก็จะเกิดแล้วเรียบร้อย มาเราก็ตีเลย เอ่อ รู้สึกว่าตัวระดับ เอ่อ epic กับ legend เนี่ยจะมีสาม skill นะ แต่ถ้าเกิดเป็น mythic จะมีสี่ skill อ่ะ อยากจะได้ mythic แต่พี่แบบไม่ได้เลยว่ะ พี่แม่งเกลือเกิน dash หลบได้ดูดิ skill ก็สวยนะ ดูดิ ใช่อ่ะ ใช่อ่ะ skill ยังสวยอ่ะ ลองเอาคาตาคุริมาเล่น เก็บเลือดได้แหมไม่เก็บเลือดเห็นไหม ตรงเนี้ย ถ้าเกิดแบบกล่องมันระยิบระยับอย่างเงี้ย สามารถตีแล้วก็เก็บเลือดได้นะน้อง นี่ ดู skill Z ต่อยแล้วติดไฟ ผมว่ามันสวยมากอ่ะ ดูดิ ภาพยังสวย อือหือ อือหือ โอ้โห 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 โดนขัดแบบตึงๆ โอ้โห skill C หมุน หมุน โอ้โห อย่างอะในอนิเมะเลย อือหือตุ้ม ใช่อะใช่อะใช่อะอืม ก็พี่แนะนำเลยนะ ถ้าใครแบบว่าคอมไม่ค่อยแรงก็สามารถปรับได้นะ ตรงนี้กราฟิกเฟืองอยู่ตรงนี้เลย ปรับแบบอ่าปิดเอฟเฟกต์ได้ แล้วก็มี skip animation อ่ะ เปิดอ่าปิดได้อ่าเปิดได้ โอ้โห ลิ้นพัน แล้วก็เสียงเนี่ย มีเสียงลดระดับแบบนี้ได้ คือแบบเกมดีชิบหาย โอเค อืม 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 ต่อย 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 จริงๆ พี่ต้องเอาอิโนสุเกะมาเล่นอ่ะ มันเวลสามสองแล้ว ดูดิ ต่อย โย ดูดิ ตีโคตรแรงอ่ะ ถ้าเวลเยอะแม่งก็ยิ่งตีแบบพวกนี้แรงนะ แต่มันก็แบบโดนตีมันแรงเหมือนกันนะ ไม่รู้เพราะอะไร โอ้โห โอ้โห โอเค ถึง บอสแล้วเรียบร้อย โอ้โห ดูดูโมเดลบอส อ่าหนึ่งหางดิ เชี่ย โคตรสวยอ่ะ ดูดิ แล้วบอสมันมี mechanic ของมันด้วยนะ ปึ๊บ แต่ว่าบอสตัวเนี้ย พี่แนะนำให้ตีแบบใกล้ๆมันเลย นี่ นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตอนนี้ก็ตีแรงแล้ว เพราะว่าพี่วิวสามสองแล้ว ปึ๊บปึ๊บ เย้ย อืม หลบ เล่นดีๆ เล่นกับเพื่อนนี่อย่างมันเลยนะ พี่บอกเลยว่า เอามาลง dungeon กับเพื่อนสุ่มหา trade นู่นนี่นั่นน่ะโหบอกโคตรมันอ่ะ อืม ปับปับปับ หลบ โอ้โห ขนาดหลบยังโดนน่ะ เย้ย หลบ สวย อือหือ อือหือ หลบ สวย skill cooldown นานมาก ปับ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  stat พี่ยังแบบว่า up ไม่ดีอ่ะ มันเลย cooldown นานมากเลย skill อืม เย้ย ตายไหม ตายแล้วเรียบร้อย โอเคก็ประมาณนี้สำหรับอ่า gameplay ของมัน ล็อบบี้เลย โอเค เรียบร้อย กลับมาล็อบบี้แล้วเรียบร้อย ตอนนี้ที่แบบว่าถ้าเกิดเกมเปิดควรจะทำอะไรดีก็ จะแนะนำยังไงเดีย ก็คือลง story หนึ่งรัวๆเลย อย่าเพิ่งไปลง marine นะ marine มันตึงมากพี่แบบ เวลน้อยๆอย่าเพิ่งไปลงเลยก็คือเราลงอ่า เอส ห้า ก็ได้ ไประดับ hard แล้วก็ระดับ nightmare ก็คือมันต้องเล่น normal แบบไล่แบบถัดไปก่อนก็คือเล่น normal เล่น hard มันถึงจะปลด nightmare ประมาณนี้ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือเอ่อ นี่ ตรงนี้เลย raid shop น้องพี่แนะนำก็อาจจะถ้าเกิดมีตัวดีแล้วก็ลง raid shop หาตัวริมูรุก็ได้ เอ้ยมีริมูรุอะไร เลม หาตัวเลมก็ได้ เพราะว่ามัน เขาว่ามันเก่งอ่ะเห็นเห็นคนในกลุ่มบอกว่ามันเก่งไม่รู้ว่ามันเก่งขนาดไหนนะบอกเลยว่าเกมนี้ก็ดีนะพี่พี่ชอบเลยเพราะว่าเอ่อแอนิเมชันสวยเกมแบบมันทำแบบ smooth ดีแบบไม่ได้ดงไม่ได้ lag อะไรเลยนะสำหรับพี่นะแต่ไม่รู้คนอื่นอาจจะ lag ก็ได้ แต่ที่รู้ๆคือ แม่งเกลือชิบหายเกมเนี่ยและถ้าใครอยากจะเล่นเกมนี้ก็มันจะเปิดพรุ่งนี้เป็นเวลาเอ่อสี่ทุ่มก็คือวันที่สิบสี่ตอนสี่ทุ่มนั่นเองของเวลาไทยเลยนะอ่าน้องก็คือจับเบาะรอได้เลยว่าเปิดแน่นอนคือพรุ่งนี้แต่ไม่รู้อาจจะมีการบิดอะไรหรือเปล่านะเพราะว่าพี่ก็อยู่ในช่วง Early Access ด้วยไงมันก็อาจจะยังมีบั๊กบั๊กหรืออะไรบางอย่างแบบยังไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่อ่ะแต่ก็เกมก็ถือว่าทำออกมาได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ก็น่าจะปล่อยพรุ่งนี้ถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละถ้าน้องๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้พี่ไปก่อนเด้อ
お前はもう死んでいる。